สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเปิดกรุพระขายถูกค่ะ นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เลยค่ะวันนี้ก็มีพระมาฝากกับทุกๆท่านมากมายหลายรูปแบบเลยนะคะ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ องค์แรกในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญ เอ็ม สิบหก หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี เนื้อทองแดงรมดำ เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์สูง อีกรุ่นของท่านนะคะ บูชาติดไว้ดีมากเลยนะคะ แคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวงน่าสะสมมากเลยนะคะ ก็จะมีด้วยกันสองเหรียญนะคะ อีกเหรียญหนึ่งเลี่ยมพลาสติก อีกเหรียญไม่ได้เลี่ยมนะคะ สภาพสวยทั้งคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูองค์พระชัดๆกันค่ะ ค่ะ ก็จะสภาพสวยทั้งคู่เลยนะคะ ทั้งองค์เลี่ยมแล้วก็ไม่ได้เลี่ยมนะคะ สวยเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังค่ะ สวยมากนะคะ ทั้งคู่เลยค่ะเลี่ยมพร้อมใช้หนึ่งองค์นะคะ อีกหนึ่งองค์ไม่ได้เลี่ยมนะคะ สำหรับเหรียญ เอ็ม สิบหก สวยๆ สองเหรียญนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย ค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ ห้าร้อย ได้ถึงสองเหรียญนะคะ ไม่มีอีกแล้วนะคะ สำหรับเหรียญสวยๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ พิมพ์กักไม้ขีด ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แจกกรรมการออกวัดพระโคะ เป็นพระเนื้อว่านปลุกเสกพิธีดีมากเลยนะคะ พระสภาพสวยนะคะ เป็นอีกหนึ่งองค์นะคะ ที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะ สวยนะคะ สวยเดิมๆนะคะ สำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ ด้านหลังนะคะสวยสมบูรณ์ สวยเดิมๆเลยนะคะ สำหรับปู่ทวดเนื้อว่านองค์นี้นะคะ ค่ะ สำหรับปู่ทวดเนื้อว่านสวยๆ สภาพเดิมๆองค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สามร้ ร้อยห้าสิบค่ะราคาเบาๆเลยนะคะสวยๆเดิมๆสามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อโตกรุวัดลางเข้จังหวัดอยุธยาหายากมากเลยนะคะ พระสภาพสวยนะคะดูง่ายนะคะสวยเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สวยเดิมๆนะคะสวยดูง่ายนะคะ ด้านหลังนะคะ สำหรับพิมพ์หลวงพ่อโตกุวัดลังเข้องค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยค่ะราคาเบาๆนะคะสำหรับองค์นี้นะคะน่าใช้น่าสะสมมากเลยนะคะสำหรับหลวงพ่อโตองค์นี้นะคะสวยเดิมๆนะคะองค์ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงหลังยันไม่ทราบที่สภาพสวย น่าเก็บน่าสะสมมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้เล็กกระทัดรัดนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะสวยเดิมๆเลยนะคะ คมมากเลยนะคะ เป็นพระปิดตาที่สวยนะคะ ด้านหลังนะคะด้านหลังก็สวยเรียบร้อยนะคะสวยมากค่ะ สำหรับพระปิดตาหลังยันไม่ทราบที่สวยๆองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่หกร้อยค่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็รีบเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นทะเลซุงปี สองพันห้าร้อยแปด พิมพ์บัวหกนิยมปลุกเสกพิธีดีมีประสบการณ์สูงพระสภาพสวยเดิมๆเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดนะคะน่าเก็บทุกรุ่นเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ค่ะปู่ทวดสวยๆเลยนะคะสององค์เลยค่ะสวยเดิมๆเลยค่ะ สภาพนะคะดีมากเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมที่สำคัญนะคะน่าใช้มากๆเลยนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังค่ะ เห็นไหมคะด้านหลังก็สวยนะคะพระเดิมๆเลยค่ะสวยมากค่ะ สำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นทะเลซุงศูนย์แปดนะคะจะอยู่ที่สองเหรียญห้าร้อยค่ะราคาเบาๆเลยนะคะห้าร้อยได้ถึงสองเหรียญนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์ปกโพพุทธกวักหลวงปู่นาควัดระฆังปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สภาพมีการฝนด้านข้างและด้านหลังแต่พระยังคงสภาพสมบูรณ์นะคะเนื้อแก่งจัดมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะก็เดิมๆนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะสวยเดิมๆเลยนะคะก็จะมีการฝนข้างนะคะ ฝนข้างฝนด้านหลังนะคะ แต่ไม่โดนองค์พระนะคะ องค์พระก็ยังเป็นองค์พระนะคะ สวยสมบูรณ์นะคะ ค่ะสำหรับสมเด็จหลวงปู่นาคองค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบค่ะ ราคาเบาๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเบี้ยแก้อุดชันโลง มีประหลอดบรรจุด้านใน เขย่ามีเสียงดังนะคะสำหรับเบี้ยแก้องค์นี้นะคะ สภาพใช้มาบ้างแต่ยังคงสมบูรณ์นะคะ เป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เพราะว่าหายากแล้วนะคะสำหรับเครื่องรางเบี้ยแก้ชนิดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเบี้ยแก้ชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยสมบูรณ์นะคะ เบี้ยตัวนี้ก็จะโตกว่าตัวที่แล้วเล็กน้อยนะคะ ลองฟังเสียงประหลอดนะคะ ประหลอดยังมีนะคะ ยังมีประหลอดอยู่ค่ะ สำหรับเบี้ยแก้สภาพนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงใบลาน หลวงปู่ทิมวัดพระขาว ฝังตะกรุดเงินด้านหน้า ปิดทองในพิมพ์ พระสภาพสวยมากนะคะ เป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เพราะว่าตอนนี้ราคายังไม่แรงนะคะ เราสามารถที่จะเก็บสะสมไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะ พระท่านสวยงามมากเลยนะคะ ปิดทองในพิมพ์ที่องค์พระนะคะ ตัดกับพื้นผิวมากเลยค่ะ สวยเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังค่ะ ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะคะ สำหรับปิดตาหลวงปู่ทิมองค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง ครบรอบ แปดสิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง กระไหล่ทอง ลงยาแดง ฝังพลอย สภาพสวยนะคะ องค์นี้ก็จะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้นะคะ สวยเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามของล็อกเก็ตชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะ สวยสมบูรณ์นะคะ พลอยยังอยู่นะคะ ดูเข็มกัดข้างหลังนะคะ เข็มกัดก็ยังอยู่นะคะ ไม่หักไม่พังนะคะ สวยเดิมๆนะคะ สำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อแพรเลี่ยมพร้อมใช้ชิ้นนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะ พร้อมใช้นะคะ ห้อยได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเสือหินแกะวัดเขาหลาว จังหวัดราชบุรี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เลี่ยมพลาสติกเดิมจากวัด ปิดแผ่นยันมีชื่อวัดใต้ฐานสภาพเดิมๆเลยนะคะ สวยมากด้วยค่ะ สวยเดิมๆเลยนะคะสำหรับเสือหินแกะนะคะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยเดิมๆนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็ขอรูปชัดๆได้นะคะ เวลาชมคลิปนะคะ เพื่อชมความชัดเจนของเขานะคะว่าสวยงามแค่ไหนนะคะ สวยมากนะคะสำหรับเสือหินแกะด้านล่างก็จะฝังแผ่นชื่อวัดนะคะ สวยนะคะ สำหรับเสือหินแกะสวยๆองค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ คุ้มค่ากับความสวยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหางแมลงป่องย้อนยุคร้อยปี หลวงปู่ภูวัดท่าล่อจังหวัดพิจิตร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สภาพสวยนะคะ หายากเพราะว่าสร้างน้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องเดิมๆจากวัดเลยนะคะ ก็จะสวยเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญข้างในชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะ เหรียญหางแมลงป่องนะคะ สวยเดิมๆนะคะ อีกด้านนะคะ พระครูธุรศักดิ์เกียรติคุณนะคะร้อยปี สวยมากนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ พร้อมกล่องเดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหางแมลงป่องนะคะ สวยๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะ ค่ะเบาๆเลยนะคะ สวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญแปะลงสีรุ่นยกฐานะวัดศาลเจ้า จังหวัดปทุมธานี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื้อกระไหล่ทองลงยาม่วง หน้ากากทอง ปลุกเสกพิธีดี สวยกล่องเดิมๆเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยมากเลยนะคะ องค์นี้จะเป็นยาม่วงนะคะ สวยเดิมๆเลยค่ะ รูปทรงเหรียญก็สวยงามอยู่แล้วนะคะ ยิ่งลงยาสีม่วงนะคะ ยิ่งดูสวยโดดเด่นนะคะ องค์พระลงทองนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสีทองเต็มนะคะ สวยนะคะ สำหรับเหรียญแปะลงสีสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะราคาเบาๆเลยนะคะทุกคนสามารถจับต้องได้เลยนะคะเพราะว่าราคาไม่ได้รุนแรงอย่างที่คิดนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จแพรพันเนื้อแร่หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง รุ่นย้อนยุคปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ฝังตะกรุดที่ขอบบนล่างรวมกันเก้าดอกปิดทองในพิมพ์พระสวยกล่องเดิมๆเลยนะคะปลุกเสกพิธีดีมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้เป็นอีกหนึ่งองค์นะคะที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะสวยเดิมๆเลยนะคะสำหรับแพรพันแร่นะคะ ด้านบนก็จะฝังตะกรุดนะคะ ทั้งด้านบนด้านล่างนะคะฝังตะกรุดนะคะรวมทั้งหมดนะคะเก้าดอกนะคะ สภาพสวยมากเลยนะคะสวยเดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ สำหรับสมเด็จหลวงพ่อแพรแพรพันเนื้อแร่สวยๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะราคาเบามากเลยนะคะกับสมเด็จสวยๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญยั่งยืนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื้อทองแดงปลุกเสกพิธีดีสวยกล่องเดิมเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะนี่ค่ะเหรียญสวยมากเลยนะคะผิววิ้งเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็สวยนะคะสวยเดิมๆสวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ สำหรับเหรียญยั่งยืนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่สวยๆพร้อมกล่องเดิมๆนะคะก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะราคาเบามากเลยนะคะกับเหรียญสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณมหาราชรุ่นรวยทันใจ พิธีปลุกเสกวัดสุทัศน์กรุงเทพออกวัดจตุธาตุธารามปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อโค้ดหมายเลขด้านหลังเนื้อโลหะหน้ากากทองกล่องเดิมๆจากวัดเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะเป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยโดดเด่นมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะจะเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณที่สวยมากเลยนะคะ องค์พระนะคะ ลงทองพื้นดำนะคะสวยงามนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นราหูนะคะ สวยงามมากนะคะ สวยเดิมๆเลยค่ะ เพราะว่าซีลพลาสติกไว้นะคะ เพื่อ เอ่อให้ความสวยอยู่นะคะ ไม่โดนรอยมือจับนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญนี้สวยๆนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆ ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ สวยเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเพชร วัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตร เนื้อโลหะรมดำ ไม่ทราบปีสร้างนะคะ สวยเดิมๆนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆนะคะ ไม่ทราบปีสร้างนะคะสำหรับองค์นี้ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ก็จะสวยเดิมๆเลยนะคะ ผิวก็ดำสนิทเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ สวยเดิมๆเลยนะคะ สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเพชรสวยๆ พร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัด องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์รุ่นมั่งคั่งร่ำรวยตอกโค้ดหมายเลขด้านหลัง เนื้อโลหะรมดำกระไหลทอง องค์นี้ก็จะสวยเดิมๆเลยนะคะ แถมกล่องเดิมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ สีทองตัดกับพื้นสีดำนะคะ โดดเด่นมากเลยนะคะสำหรับท้าวเวสสุวรรณนะคะ สวยเดิมๆนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็สวยมากนะคะ สีตัดกันโดดเด่นเลยค่ะสำหรับเหรียญนี้นะคะ สวยจริงๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญท้าวเวสสุวรรณสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโก จังหวัดอยุธยา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รุ่นส่งน้ำรวยรวยรวย พระสวยกล่องเดิม ตอกโค้ดหมายเลขด้านหน้า เป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามของเหรียญด้านในกันค่ะ ค่ะ นี่ก็จะสวยเดิมๆเลยนะคะ สวยมากนะคะ หลังค่ะ ด้านหลังก็สวยสมบูรณ์นะคะ ถึงต้องซีลพลาสติกไว้นะคะ กันมือจับเหรียญแล้วสีหรือว่ากระไหล่จะเปิดนะคะ สวยเดิมๆค่ะ สภาพเดิมๆใหม่กิ๊กเลยนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะราคาเบาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเฮนวัดดอนทองจังหวัดสระบุรีปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เนื้อทองเหลืองรุ่นวาสนาบารมีทวีโชคพระสวยกล่องเดิมเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิมๆค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะสวยมากเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ สำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อเฮนวัดดอนทองสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะสวยเดิมๆเลยนะคะราคาก็เบาๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายภายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นผ้ายันฟ้าประทานแปะลงสีวัดศาลเจ้าจังหวัดปทุมธานีซองเดิมๆจากวัดนะคะนำไปบูชาติดบ้านค้าขายดีร่ำรวยเงินทองนะคะเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะนี่ก็จะอยู่ในซองเดิมๆเลยนะคะเพื่อคงความสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ผ้ายันเดิมๆเลยนะคะสวยมากนะคะ นี่ค่ะถ้ากางออกมาก็คงจะแผ่นใหญ่นะคะนี่ สวยเดิมๆเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ น่าใช้น่าเก็บน่าสะสมมากนะคะสำหรับผ้ายันแปะลงสีสวยๆเดิมๆแผ่นนี้นะคะก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะราคาเบาๆเลยนะคะกับความสวยนะคะนี่ค่ะ ชมอีกชัดๆนะคะสวยงามนะคะผ้าใหม่กิ๊กเลยนะคะค่ะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะได้ไปร่วมเปิดกุพระด้วยกันขอบคุณมากค่ะ